ผมจากเอกเอกวัฒน์ครับ ในฐานะรองประธานแล้วก็ จี เอ็ม ของทาง ชิเซโด้ โปรเฟสชั่นแนลนะครับก็วันนี้นะครับผมมีความยินดีมากเลยนะครับได้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในงาน บี เอ ของเรานะครับหรือ Beauty Innovator Award นะครับแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรานะครับจะมีอีกงานหนึ่งนะครับในการครบของครบรอบร้อยปีของ ชิเซโด้ โปรเฟสชั่นแนล นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามีเป็นสองอีเวนต์ในงานเดียวเลยนะครับก็พวกเราไม่ได้เจอกันพบหน้ากันมานานนะครับเพราะว่างานนี้เราก็ได้รับการเลื่อนนะครับจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งทุกได้ครับได้ได้ทราบมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากเลยนะครับที่ว่าได้มาทุกๆได้พบทุกๆท่านนะครับทุกท่านเกียรติทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็ทุกๆท่านคงจะทราบอยู่แล้วนะครับว่างานนี้เนี่ยเรามีจุดประสงค์นะครับในการที่เราจะนะครับเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับช่างผมทุกท่านในการสรรสร้างผลงานมาซึ่งการแข่งขันประเภทนี้นะครับเราก็อาจจะไม่ได้พบเจอกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ชิเซโด้ โปรเฟสชั่นแนล เองนะครับเป็นผู้ที่ก็บอกว่าเป็นผู้นำเลยนะครับในการที่เรายังคงไว้นะครับแล้วก็รักษาธรรมเนียมของปฏิบัติของวงการช่างผมของเรานะครับในการที่เราจะสร้างแรงบันดาลใจต่างๆนะครับให้กับวงการช่างผมของเราและก็พัฒนาต่อไปมากๆขึ้นนะครับกับธุรกิจที่จะก้าวข้ามใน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 สถานการณ์วิกฤตแบบนี้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นงานอย่างนี้นะครับเป็นสิ่งที่ ชิเซโด้ โปรเฟสชั่นแนล เองนะครับมีความเล็งเห็นความสำคัญมากแล้วก็ยังยังคงที่จะเดินดำเนินงานจัดต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในงานของวันนี้นะครับเรามาลุ้นนะครับเรามาลุ้นกันว่าท่านไหนนะครับที่ไหนนะครับจะเป็นผู้ที่จะได้รับเป็น winner ของ รางวัลแต่ละประเภทนะครับทั้ง Art และก็ Real Creation นะครับนะครับแล้วก็ผมก็มีความยินดีมากที่พบท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในฐานะที่ผมเพิ่งได้มารับตำแหน่งตรงนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ชิเซโด้ โปรเฟสชั่นแนล มากๆเลยนะครับและยังไงก็ตามครับวันนี้มาร่วมลุ้นกันแล้วก็เดี๋ยวมาร่วมเฉลิมฉลองกันใน ชิเซโด้ โปรเฟสชั่นแนล หนึ่งร้อยปีต่อไปนะครับและเดี๋ยวพบกันนะครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับคุณจักริด เรืองวรสุขครับ